เป็นเครื่องมือเจาะที่ช่างฝีมือรักมาก วันนี้ลดราคาครั้งใหญ่ ที่ครบชุดที่สุดของดอกสว่าน นี่คือชุดดอกเจาะรูโลหะผสมที่คุณตามหาสำหรับเจาะสแตนเลสขนาด 1-8 มิลลิเมตร แผ่นเหล็กหนาภายใน 20 มิลลิเมตร สวมเกราะสีเงิน หัวตัดสามคมแบบชุบที่ระบุตำแหน่งในตัว 3 วินาทีเจาะทะลุได้ง่าย เชื่อว่ามันสามารถให้กับธุรกิจของคุณนำมาซึ่งการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ในอนาคตจะเจาะรูปน็อตสแตนเลส ขอแนะนำให้คุณใช้เครื่องมือนี้ ทดสอบแล้วใช้ดี นี่คือดอกสว่านเจาะรูอลลอย กำแพงทองแดงกำแพงเหล็ก เจาะได้เร็ว ไม่ว่าจะใช้สว่านมือหรือสว่านตั้งโต๊ะ คุณสามารถสัมผัสได้ถึงเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของมัน อายุการใช้งานยาวนานและทนทาน การเจาะต่อเนื่องกลายเป็นเรื่องง่ายดาย เห็นแล้วอดชมไม่ได้ อัปเกรดคาร์ไบด์ซิลิคอน เปิดช่องได้ราบรื่นและสะดวกสบาย สิ่งที่คุณต้องการจริงๆสำหรับการเปิดช่องสำหรับสว่านไฟฟ้า เครื่องเจียรไฟฟ้า ไม่ต้องใช้สว่านไฟฟ้าก็สามารถติดตั้งได้ หัวตัดเพชรคุณภาพสูง เจาะทะลุอย่างรวดเร็ว ทนต่อการใช้งานขึ้น เป็นเครื่องมือที่คุณจะหลงรักเมื่อได้ลองใช้ ตอนนี้โรงงานมีโปรโมชั่นใหญ่ส่งท้ายปี สั่งซื้อตอนนี้พร้อมจัดส่งฟรีถึงบ้านราคาไม่ถึงขวดเหล้า เพื่อนๆที่สนใจรีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย ถ้าช้าแล้วแย่งไม่ทันจะเสียใจจนต้องตบขาเลย